โอเคผมตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม CarX Drift Racing ทู นะผมก็เกมนี้ก็โอ้โหหมดเงินเต็มเลย อันนี้คือถ้าเราใช้เงินมันจะเงินมันจะเด้งนะรถที่ซื้อโอเคมีร้อยยี่สิบสองมีร้อยสิบสองคันเลยเหรอ ไปเราไปซื้อรถกันดีกว่าครับ ระดับห้าก็ สามารถจัดได้นะกดกดกดเลยนี่ถ้ากดแล้วก็จะ เนี่ยรถก็จะมานะฮะนี่บอกเลยว่า เราโคตรสุดนะบอกเลยเงินโคตรเยอะเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ผมว่าเอาคันอื่นดีกว่า ว่าแต่งคันอื่นไหม เราเล่นระดับสี่ระดับห้ามาน่าจะครบเกือบหมดแล้วมั้ง เพราะระดับสามเนี่ยยังไม่เคยขับเฮ้ยคันนี้ อีกมาไงเนี่ย เอาจัดดิไปฮะ ว่าคันนี้ไม่ต้องแต่งมันก็สวยนะ จริงนะไม่ต้องแต่งก็สวยละ เราไม่ต้องแต่งแล้วกันนะคันนี้แค่อัปเกรดนิดหน่อยนะปะ โอเคเราจะอัปเกรดเต็มแม็กซ์เลยนะฮะ ไป เครื่องยนต์ แบบนี้เลย โอเค แล้วก็อ่า อุ้ยมันมันสวยแล้วอ่ะมันไม่ต้องแต่งแล้วอ่ะคันเนี้ยมาเราไปขับเล่นกันดีกว่าเนาะ คนขับได้แต่งคนขับดีกว่าไม่ได้แต่งคนขับมานานมากแล้ว เอาแบบเซ็ตเลยดีกว่านะ เอ่อเอาสไตล์เลย เอ้ยเอ้ยโอ้ยคันนี้สวยอันนี้สวยดิสีแดงสวยมาก จัดสีแดงมาฮะ มา บอกเลยว่าเอาเฮ้ยมาลุก <laughs> เออรถมัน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 ชอบบั๊กนี่แหละนะเกมไม่รู้เป็นไร โอเคเราจะมันต้องปิดเน็ตนะฮะคนดู มันต้องปิดเน็ตนะแต่นี่ผมไม่ได้ปิดอ่ะ นี่นี่ มันบั๊กมันบั๊ก เราแต่งเลยใช่ไหม อุ้ยเนี่ยมีไฟเลยแต่งไฟแล้วนะคนดูดูดิ โอ้โหเอาว่ะ บอกเลยว่าเปลี่ยนสีด้วย แต่งไฟแล้วนะครับ อาร์ อาร์ เอ็กซ์ Dressing ในสุดก็สามารถแต่งไฟได้นะครับบอกเลยว่าสวยงามจัด มันอยู่ตรงไหนวะสีแดง โอเค อ๋อสีแดงกูหายไปไหนวะ อ๋อสีแดงกูหายไปไหนเอาเนี่ยโอเค ผมอยากปิดเน็ตไปหนึ่งได้ไหมเพราะเกมนี้มันต้องปิดเน็ตอะ โอเค เพราะต้องปิดเน็ตนะ โอเคเราแต่งแล้วใช่ไหมเออเนี่ยเราแต่งก็ เอาดิฟ มันก็แต่งแล้วนะ ดับโปโอเค เอาดับโปไปเอาระดับโปดีกว่าเนาะ โอเคฮะมา รถไม่หายนะ เราต้องปิดเน็ตนะแนะนำให้ปิดเน็ตเล่นนะฮะมันจะได้แบบ ไม่เกิดการบั๊ก นะโอเคป่ะ ขับเล่นกันดีกว่านะ ผมตามผมเรียบร้อยแล้วเล่นคนเดียว เอาดิฟเล่นดีกว่า โอเค เว้ยแต่งไฟแล้วโคตรเท่เลยอะ โอ้มาแล้วรถเรา มีไฟแล้วสวยขึ้นแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้ยไฟมันไฟแบบสลับสีนี่มาดูดิ ไฟไฟเปลี่ยนสีได้ แต่ว่าขับแบบโปรนี่ขับง่ายนะแบบนี้มันขับยากนะแบบนี้มันโอเค เนี่ยขับง่ายเลย อุ้ยชนดี <laughs> มานี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะผมก็ มาลองเล่นให้ดูนะไปชั้นใหม่ล่าสุดเลยใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างมาเดิมคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย